สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเนี่ยจะมาตัดหญ้าข้างหลังนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ หญ้าตอนนี้ครับฝนตกนี้โอ้โห ดูสิขึ้นเยอะเลยเนี่ยอืมจะทำยังไงกับมันดีนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราลองมาตัดหญ้ากันดูครับ นี่ครับอ๋อนี่ไงเสกเครื่องตัดหญ้ามาก่อน แวบฮะ ตัดไถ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 เฮ้ย ใครรับจ้างตัดหญ้านี่บอกผมได้เลยนะเนี่ยแต่ผมว่าเครื่องนี่ช่วยฮะดูฮะตัดเร็วมาก ตัดดีเกิน ดูดิโอ้โหตัดสวยด้วยอืมใครจ้างผมไปตัดหญ้าที่บ้านไหมเอาไหมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ต้นไม้สีทอง แล้วยังไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาเครื่องตัดหญ้าตัดต้นไม้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยสุดยอด อ่า แล้วถ้าเกิดว่าผมตัดมันพังเนี่ยไอ้ต้นไม้ไอ้ไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย แล้วคราวนี้ ผมจะได้อะไรจากต้นไม้ต้นนี้ล่ะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวต้องมาลองดูกันครับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าตัดแล้วเนี่ยผมจะได้อะไรจากมันนะฮะ ตอนนี้ครับมีคนมาช่วยตัดอุ้ยอู้ ในทองกับเจม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดด้วยขอตัดด้วย เฮ้ยมีคนมาช่วยตัดให้คนนี้เขา damage แรงมากเลยอ่ะเครื่องตัดหญ้าเขาอ่ะ ฮึบอืม อ่ะ เอาน้ำมันหมดอ๋อต้องซื้อถังน้ำมันด้วยนะเนี่ยอย่างนี้ อ่ะตัดหญ้าไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไข่อะไร เอ้ย มีไข่ด้วยครับท่านผู้ชม ถ้าผมเปิดไข่นี้ได้ผมจะได้อะไรเนี่ย ฮึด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  ปึ้ม อ้าวเฮ้ยอ๋อนี่ไง มีสัตว์เลี้ยงครับมีสัตว์เลี้ยง ว้าได้ yellow ฮะ โอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าทางงานนี้จะอีกยาว เอาละครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับเพียบเลยฮะแต่ตัวที่ดีที่สุดของผมเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนี้ครับนี่ครับ damage อยู่ที่สามร้อยยี่สิบฮะ เลเวลนี่อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เลเวลหกสิบสี่ damage อยู่ที่แปดสิบสี่ครับแต่ที่สำคัญครับคือผมหาวิธีลบสัตว์เลี้ยงที่ผมไม่ใช้เนี่ยผมหาวิธีไม่ได้ แต่ก็ช่างมันก่อนนะฮะเดี๋ยวก็คงจะหาได้เอง ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะผ่านด่านนะครับท่านผู้ชมก็คงจะต้องนี่ครับเก็บฮะให้แถบนี้ครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วตรงนี้มันจะผ่านให้เองโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วก็การซื้อครับการซื้อตรงนี้นี่เอ้ยอ๋อได้ไข่มาอีกแล้วครับ เฮ้ยเกลืออืมอีกนิดเดียวก็ถึง epic แล้วทำไมไปไม่ถึงเนี่ยอ่ะ อ่ะมานี่ได้เพิ่มมาฮะเลเวลสี่โหกระจอกมากเลย ไข่นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีสีแปลกๆนะ มีโอกาสนะฮะที่จะได้ตัวดีๆตัวเทพๆเฮ้ยนั่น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 ไข่นั่นไข่นั่นสีนี้ขอขอโอ้ไม่ทันแล้วฮะ อือ อ่ะมา มาพูดถึงตรงเครื่องตัดหญ้ากันหน่อยครับ เครื่องตัดหญ้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะฮะท่านผู้ชม อัปเกรดก็ไปที่ตรงนี้เลยครับปึ๊บก็ไปหรือไปตรงตรงนี้ก็ได้ฮะอันนี้ตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปตรงนี้ก็ได้นะครับปั๊บเข้าไป แล้วก็จิ้มไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการอันไหนนะ ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่อันนี้ฮะ ต่อไปเนี่ยต้องใช้อยู่ที่เท่านี้ครับโอ้สองร้อยสี่สิบเค เยอะพอสมควรเลยฮะ แล้วก็ถังน้ำมันผมเนี่ยตอนนี้ใช้อยู่ที่ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้เลย ต้องการอีกเพียบเลยเหมือนกันนะ อ่ะมา ต่อกันหน่อยดีกว่า เฮ้ย สีชมพู อ๋ออันนี้ไข่กระจอก เออ ใช่ใช่ใช่ ผมว่าผมจะซื้อตัวนี้นี่นะ ต้องมีเจมใช่ไหม นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่นี่ ถ้าซื้อตรงนี้ เดี๋ยวนะ ก็ซื้อได้อยู่นะ ฮึบ ปึ๊บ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  เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง <laughs> ไอ้ของจริง ของจริงอันนี้ อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย ได้ได้ได้ตัวนี้ อ่า นี่เลย เลเวลพอๆกันเลยฮะ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าเออ ใช่ใช่ มันอัปเกรดได้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าอัปเกรดเนี่ยเราก็ต้องใช้นะฮะ นี่นี่กดมาที่ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อัปเกรดนะฮะ แล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการอัปเกรดนี่ครับ เห็นไหม ก็จะเป็นการโจมตีของมันนะฮะ แล้วก็การเดิน การ damage อะไรพวกนี้ อ่ะ ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะฮะ อีกน่าจะยังไกลอยู่นะกว่าผมจะไปด่านนู้นได้ สงสัยวันนี้น่าจะไม่ทันจริงๆแล้วครับท่านผู้ชม โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าลบสัตว์เลี้ยงตรงนั้นยังไงเนี่ย <laughs> เออ ลบไม่ได้ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ